สำหรับคันนี้นะครับเป็นทาทา ซึ่งเป็น รถที่ใช้ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยรุ่นนี้ เป็น Tata CNG Super นะครับ เนื่องจากถัง ซี เอ็น จี หมดอายุนะครับ หรือรถที่ เป็น เอ็น จี วี ติดตั้งถัง ซี เอ็น จี ซึ่งถัง ซี เอ็น จี ใช้ ใช้งานมา สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย แล้วแต่ แล้วแต่ถังนะครับ แล้วแต่บริษัทถัง การผลิต ออกมาให้ใช้งานจะใช้ได้อยู่ สิบห้า ปีนะครับ ก็จะหมดอายุ ในการใช้งานก็ต้องถอดออกหรือเปลี่ยนถังใหม่ สำหรับทาทาคันนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็น LPG นะครับ จากที่เป็น เอ็น จี วี อยู่เราก็เปลี่ยนเป็น LPG เพื่อให้ สามารถที่จะ หาที่เติมแก๊สได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้น สามารถที่จะ service หรือซ่อมในราคาที่ถูกลงนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่ารุ่นนี้จะเปลี่ยนเป็น LPG ได้ไหม เปลี่ยนได้เลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นเชื้อเพลิงเดี่ยวนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีน้ำมันเลย ไม่ได้ใช้น้ำมันเบนซิน หรือไม่ได้ใช้ดีเซลเลยนะครับ รุ่นนี้ สำหรับคันนี้เราก็ใช้ชุด ยุโรปแก๊ส Advance สามสิบสอง โอ บี ดี นะครับ ปกติก็จะเป็นหัวฉีดของ ซี เอ็น จี อยู่นะครับ ทีนี้เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ แต่ สำคัญสุดก็คือมันเป็นเชื้อเพลิงเดี่ยว ซึ่งใช้แก๊สล้วน เพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงว่าเวลาการจูนหรือ การติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะใช้แบบไหน คือบางบางคันหรือบางร้านเขาก็ ไม่ได้ใช้หัวฉีดใหม่ หรือไม่ได้ใช้ อี ซี ยู ใหม่ ใส่ถังแก๊สเข้าไปแล้วก็ใส่หม้อต้มเดินแป๊บเดินอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้หัวฉีดของแก๊ส ซี เอ็น จี เดิมนะครับ ฉีดแก๊สเข้าไปใน ในระบบของเครื่องยนต์เข้าไปในท่อร่วมไอดีนะครับ แต่สำหรับเรานะครับ อู BP Auto Service เราใส่ครบชุดให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็คือเป็นชุด ยุโรปแก๊ส Advance สามสิบสอง โอ บี ดี นะครับ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ โอ บี ดี ทู ของ ของรถ หรือของกล่อง อี ซี ยู เดิมได้นะครับ เพราะว่ากล่อง อี ซี ยู เดิมเนี่ยเป็นกล่อง ซี เอ็น จี นะครับ เป็นเชื้อเพลิงเดี่ยว สตาร์ทขึ้นไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับ สตาร์ทด้วยแก๊สเลย เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันของยุโรปแก๊ส ตัว Advanced สามสิบสอง โอ บี ดี ทู เนี่ย ก็สามารถที่จะตั้งค่าให้สตาร์ทแก๊สได้ เราก็เลยนำชุดเนี่ยเข้ามาติดกับ ซี เอ็น จี เอ่อกับรถ Tata CNG นะครับ สังเกตไหมครับว่าเราเจาะเพิ่มใหม่นะครับ เราก็เจาะเพิ่มฝังเหมือน เหมือนรถติดตั้งทั่วไปกับ กับรถน้ำมันทั่วไปนะครับ หม้อต้มก็ใช้เป็น หม้อโทมาเซโต้ เหมือนเดิมทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ รางหัวฉีดเป็นวอเทคสองโอห์มตัวนี้เอาเอาโอห์มที่แบบ ตอบสนองไวหน่อยนะครับ วอเทคสองโอห์ม คือปกติแล้วเนี่ย เราจะนึกถึงว่าถ้าเราติดหัวฉีดเข้าไปเนี่ย สำหรับรถที่เป็นเชื้อเพลิงเดี่ยวแล้วเราจะจูนยังไง นั่นแหละครับคือ ความกังวลของลูกค้าหรือของเจ้าของรถนะครับ ก็จะกังวลว่า ติดตั้งเข้าไปแล้ว มันไม่มีน้ำมันให้สตาร์ทเหมือนรถน้ำมันทั่วไปที่ติดแก๊ส เราก็เลย เลือกใช้ชุดที่ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะจูนแก๊สได้ไม่เหมาะสม หรือ เราจะใช้งานได้ไม่สะดวกนะครับคือ ชุดยุโรปแก๊สเนี่ย เราก็ไปตัดข้อมกับ หัวฉีดของ CNG เหมือนเหมือนน้ำมันเลยครับเพียงแต่ว่าเราไม่ ไม่ฉีด ไม่ฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วก็คือใช้หัวฉีดเสียบไว้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชุดของยุโรปแก๊สเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาจูนแก๊สเราก็จูนจากกล่องของ ของอ่า ยุโรปแก๊ส Advance สามสิบสองที่ติดเข้าไปใหม่ แต่บางร้านหรือบางคนก็จะอาจจะใช้สัญญาณของ กล่อง CNG อันเดิมนี่แหละ เอามาใส่หัวฉีดตัวนี้ แล้วก็ปรับรูเอานะครับปรับรูว่าขนาดที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ตัวเนี้ย รูเท่าไหร่รู nozzle เท่าไหร่แล้วก็ปรับแรงดันหาเอาซึ่งเรามองไม่เห็นเลยว่าเชื้อเพลิง ที่ใส่เข้าไปหนาหรือบาง เพราะฉะนั้นต้องอาอาจจะใช้ ความสามารถพิเศษหรือว่าใช้ อุปกรณ์เสริมในการปรับจูนนะครับก็แล้วแต่บางร้านนะครับ แต่ทางร้านเราก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะมองเห็นว่าเชื้อเพลิงเผาไหม้สมบูรณ์แค่ไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่า ชุดนี้ มันจะปรับจูนยังไงนะครับ หลังจากเราทำการติดตั้งเสร็จนะครับเราก็ตั้งค่าในโปรแกรมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ตั้งค่าเหมือนทั่วไปอาจจะเดาหน่อยนะครับว่าเราจะตั้ง เชื้อเพลิงเท่าไหร่ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน auto tune ไม่ได้แน่นอน เพราะมันต้องพึ่งเชื้อเพลิงหลักก่อน แต่ตัวนี้มันไม่มีเชื้อเพลิงที่ที่จะมาสตาร์ท warm ก่อน จะสตาร์ทแก๊สเลย เราก็ตั้งโหมดสตาร์ทแก๊สนะครับ ซึ่งโปรแกรมของยุโรปแก๊สเนี่ยจะมีให้แก้ไขมากมายเลย อ่า หลักๆเนี่ยเราจะใช้ อ่าโหมดสตาร์ทแก๊สก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสตาร์ทแก๊สจะติดไหมนะครับ อ่า เอาเลย อ่า เราก็ทำสตาร์ทแก๊สเสร็จแล้วนะครับ อ่า มันก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าเราปรับเดาๆก่อนว่ามันสามารถสตาร์ทเครื่องได้ หลังจากนั้นรถรุ่นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ โอ บี ดี ทู ได้ เราก็เข้ามาหน้าต่าง โอ บี ดี นะครับ ที่เราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ อ่า เราก็มาดูข้อผิดพลาดต่างๆได้นะครับ ตัวนี้เราตั้งลบอัตโนมัติได้ด้วย แล้วก็ค่าปรับจูนนะครับ สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าช็อตชิมลองชิมนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ อ่า ค่าตรงนี้สังเกตไหมครับว่า ค่าเชื้อเพลิงมันจะหนาอยู่ คือถ้าเราไม่ต่อ โอ บี ดี ทู เนี่ย เราจะจูนแบบแบบใช้ความรู้สึกเลยนะครับ เราจะมองไม่เห็นว่าเชื้อเพลิงหนาหรือบาง แต่ผมเลือกใช้ชุดยุโรปแก๊ส Advance สามสิบสอง เนี่ย ก็เพื่อให้มองเห็นว่าเชื้อเพลิงตรงเนี้ยที่เราจูนอยู่เนี่ย เชื้อเพลิงมันหนาอยู่ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งให้เชื้อเพลิงมันหนาหรือบางได้ แล้วก็อีกข้อสำคัญนะครับ ก็คือ อ่า ระดับแก๊ส ซึ่งอันเดิมเนี่ยเป็น เป็น ซี เอ็น จี ใช่ไหมครับ พอเป็น ซี เอ็น จี เนี่ย เกจ เกจระดับ ซี เอ็น จี มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะแตกต่างจากเชื้อเพลิง LPG นะครับ เชื้อเพลิง LPG เนี่ยเราวัดเป็นลูกลอย ก็คือใช้ระดับแก๊สแบบนี้เป็นลูกลอยที่ถัง แต่ ซี เอ็น จี เขาใช้วัด pressure วัดแรงดันที่ถัง แล้วก็แปลงสัญญาณมาขึ้นที่หน้าปัดตัวนี้นะครับ ดังนั้นพอเราถอด ซี เอ็น จี ออกปุ๊บตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้ หรือมันใช้ร่วมกันกับ LPG ไม่ได้ มันมันเลยมีข้อจำเป็นที่ต้องใช้กล่อง อี ซี ยู นะครับ เพื่อที่จะประมวลผลโชว์ระดับแก๊สขึ้นมา หรือบางคนก็อาจจะใช้สวิตช์แยกออกมา ถ้าไม่ใช้กล่องนะครับ ก็ใช้สวิตช์แยก โดยการใช้ระดับแก๊สที่เป็นที่เคยใช้กับพวกคาร์บูเรเตอร์นะครับ หรือใช้กับระบบมิกเซอร์นั่นแหละครับ ก็เอาตัวนั้นมาใช้แทน แต่ทางร้านเราจะใช้เป็นชุดเลย ชุดยุโรปแก๊ส ก็คือสามารถที่จะดูระดับแก๊สได้เลย แล้วก็สามารถปรับจูนจากกล่องแก๊สได้เลย โดยไม่ต้องไปปรับ manual ที่รูหัวฉีดแก๊ส อ่าเป็น nozzle หรือไปปรับแรงดันที่โดยที่เราไม่รู้ว่าแรงดันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราปรับจากกล่อง อี ซี ยู ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าค่าต่างๆมันอยู่ที่เท่าไหร่เชื้อเพลิงหนาหรือบางอยู่ที่เท่าไหร่สามารถที่จะปรับจูนให้เชื้อเพลิง เหมาะสมกับเครื่องยนต์ได้นะครับ สำหรับ Tata CNG คันนี้นะครับ อ่าก็ติดตั้ง ใช้ถัง ข้างบนนะครับ ถังแก๊สจะใช้ข้างบนหรือจะใช้ถังที่ติดตั้งข้างล่างก็ได้นะครับอันนี้เป็นถังทดลองนะครับถังทดลอง CNG จะอยู่ตรงนี้เราถอดออกไปแล้วนะครับ หรือจะใส่แทนยางอะไหล่ก็ได้นะครับ แต่ข้อจำกัดที่ หนักหน่อยก็จะต้องถอดกระบะตัวนี้ออกนะครับ ถอดกระบะออกเสร็จก็ เอาถังแก๊ส CNG ออก ซึ่งถังแก๊ส CNG หมดอายุไม่สามารถต่ออายุได้นะครับต้องถอดเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ คันนี้ก็ เดี๋ยวติดตั้งถังกันต่อไปนะครับ สำหรับการใช้งานก็โอเคแล้วนะครับ